สวัสดีครับผมพี่น้อง FC
โอ้ยถามหามึงเดี๋ยวมา
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถามหามึงนี่มาหัวจ่อย
FC น้องอิงครับสร้างว่าถามหาบ่าวโทนองหนึ่งว่าซั่น
ห้องเมื่อมือห้องหาบ่ทนมาเลยบ่ได้ถามหาบ่ทน อยู่ในกรงอ่ะ
ที่ถามหาบ่แม่นว่าหยังเนี่ยบ่ได้คือฮอดบ่าวโทนเด้ แบ่มันฮ้องพุ่นนะ <laughs> แบ่มันฮ้องดูโพด ก็เลยถามหาว่าบ่าวโทนไปไสบ่มาเอาอาหารให้แบ่พุ่นนะ <laughs> นี่พี่น้อง เพิ่นไปได้กระเบื้องดำมาตัดลายแล้วครับ นี่ เป็นไหนครับอยากได้อากาศแบบมื้อวาน ผมบอกแล้ว ถามคนปูกระเบื้องหรือยัง
มาจังซี่ละมาจังซี่ละ
แบบนี้ล่ะสุดยอดแล้วครับฝนตกเฮ็ดบ่ได้
แต่ว่า
แต่ฝนตกเฮ็ดบ่ได้
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ว่าถึงถ้าแม่นไอ้ ซุ่มถ้าเฮานี่ถ้าแม่นตากแดดคือเพิ่นจะเครื่องชั่วโมงเท่านั้นเลยครับ ไข่3 มื้อ 3 คืนพุ่นเลยมี FC ถามมาครับเพิ่นอยากฮู้ เป็นหยังสร้างคือใส่ตลับเมตรพุละศอกพุ่นนะ
มันไปใหญ่กัน
มันวัดง่าย
มัน
แม่น
ครับแบบนี้
ตัวนี้มันเห็นมิ้นไงครับ มันเห็นมิ้นไง
คือใส่คนละศอกพุ่นนะ
มันจับวัดมันจับง่ายครับ
เขาก็ใส่เมตรเดียวสิล่ะ ทำง่ายแต่เห็นมิ้นนะเหมือนสมมติว่า20.1.2นี่มันจะเห็นจุดนะ
นี่
เพราะว่ามันบ่มีหัวแหว่มันสินะ
บ่ต้อ งแย่งกันเพิ่นว่า ซื้อมาม้วนหนึ่งก็มาตัดคนละเมตรคนละเมตรคนละเมตรแบ่งกันเลยครับ
โอ้ยเรื่องสงสัยเลย
นี่เห็นบ่ คือ
ตัวยาวก็มีครับแต่ว่าหั้งมันบ่ถนัดใช้
เวลาที่ใส่มันดึงออกมามันยากนะพี่น้องนี่แบบนี้จับว่างจับว่างเลยนี่ สมัยไม้บรรทัดฟุตครับ ง่ายๆ เนี่ย เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานครับและก็ ผู้หนึ่งปู้อยู่หม่องนี้ผู้หนึ่งปู้อยู่หม่องพุ่นก็เอาไปคนละเส้นครับ <laughs> ใส่ง่ายๆครับ นี่
เห็นว่าแต่ขอรอแค่แหลงสิหายากเลยครับ บ่ค่อยมีเลย
<laughs>
ทราบความสุที่วะ
อันนี้นี่บ่ได้ซื้อครับ เพราะว่าไอ้สร้าง เขาใส่แล้วดึงบ่ออกจังซี่นะเพิ่นก็ไป เอามาใส่แบบนี้แหละครับ ประหยัดครับพี่น้องประหยัดแต่ว่าใส่งานได้จริงครับ อ้าว นี่ตอนนี้กำลัง เล่งกับทางหลังบ้านครับ แดดแห้งๆเพิ่นว่าดีแบบนี้แป๊บเดียวแห้งแป๊บเดียวแห้งเพิ่นนะ ปูแป๊บเดียวแห้งแป๊บเดียวแห้งครับ ไปผู้ใดฮ้อง ยกมือขึ้นเบิ่งไผฮ้อง ยกมือขึ้น เป็นหยังคือฮ้อง บอกมา เป็นหยังคือฮ้อง บอกมา บอกมาเลย ฮ้องเฮ็ดหยัง ต้องทำโทษ ฮ้อง เดี๋ยวมื้อแลงไปตัดหญ้ามาให้เพิ่นไว้ มาไว้ให้เพิ่นครับ อ้าว ตูหลูมาแต่ไส มาแต่จอบกินปลาทางไหนล่ะตูหลู ตูหลูนี่ก็เริ่มสิเป็นคือโดเลยเด้นี่ ออกทุกเฟรมคือกันเด้นี่ แต่ว่าย่างมาหลังบ้านนี่ต้องเห็นตูหลูเหรอ <laughs> ตูหลูสุดหล่อ เดินมาหลังบ้านทีไรต้องเห็นตูหลูครับนี่ นอน นอนแบบสบายใจ เห็นสีตัดกระเบื้องแล้วพี่น้อง เห็นสีตัดบันไดแล้ว สีตัดลายใหม่ครับ เป็นกระเบื้อง ดำเหลื่อมครับพี่น้อง เป็นเก็บขอบครับ จักเซนครับ
15 เซนครับ
15 เซนครับพี่น้อง
15 แล้วกำลังสวยครับ 20 แล่น ใหญ่โพด
แล่นขอบ 15 เซนครับ หน้าบ้านก็สิ ไอ้ต่อ
แบบกันครับ
15 เซน แล้วก็เอาลายไม้ต่ออีกเทื่อนึงบ่ครับ
แม่นครับ
อันนี้ก็แม่นหมดบ่นี่
แม่นครับ นี่ บ่แม่นแต่ด้านหน้าตัวนั้นครับ เพราะตัวนั้นมันยังปูลายใหม่บ่ทันได้ มันจะสิแล่นแต่ละขอบผาลงมานี่ครับ แล้วก็แล่นอ้อมลงไป ตัวนั้นก็แล่นลงมานี่ แล้วก็แล่นลง
สิเกี่ยวมาหากันจังซี่ นี่ตัวนี้ก็มาเข้า 45 นี่ มาเข้า 45 ก็มานี่ ติวติวมานี่ เท่านั้นก็ไปริ้วริ้วริ้วไปหั่น งามอยู่ งานออกมามันสิงามอยู่
รอชมครับพี่น้อง เพิ่นก็สิออกแบบให้เฮาล่ะครับ เพิ่นเบิ่งเฮ็ดแล้ว เพิ่นเบิ่งบ่งาม เพิ่นก็รื้อคือเก่าล่ะครับ
รับประกันงามแท้
เพิ่นรับประกันแล้วว่างามแท้ เฮาก็ถ่าเบิ่งครับ ตอนแล้วว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่าเบิ่งดนดอกพี่น้อง เทื่อสิแล้วนี่ได้อีกเป็น 10 คลิปครับ
10 คลิปมันสิน้อยกว่ามั้ง
บ่แม่น เฉพาะช่องเดียวเด้ 10 คลิปนี่ มื้อละสามคลิป ในช่องอีก ป้าวัน ป้านาง ไอ้นาย
เฮียสร้าง
เฮียสร้าง ห้าช่อง มื้อละสามคลิปต่อช่อง มื้อละ 15 คลิป เทื่อสิแล้ว ไอ้งานกระเบื้องนี่ก็อีกประมาณ 2 อาทิตย์ 14 มื้อคูณ 15
คิดว่า 2 อาทิตย์เลย
<laughs>
ลูกพี่สิขาดทุน
ใจวีใจวอนแล้วพอได้ยินเขาว่า2 อาทิตย์นี่ <laughs> ลูกพี่ว่าโอ้ยบ่ละบ่ได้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  ฝนตกบ่ได้เลยนี่แดดแบบนี้
ดูได้
สู้ตายครับ หมวกก็บ่ใส่พี่น้องเอ้ย
นนหวยครับ
มันหนหวย <laughs> ฮ้อนปานใดก็บ่ใส่หมวกครับหนหวยพุ่นน่ะ โอ้แน่นอนครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ฮ้อนแต่ทางหลังนี่ล่ะ ทางหน้าก็ห่มแล้ว ทางหลังมันถือแดดเต็มๆเลย
บัดนี้ก็ ไอ้ข้างหลังนี่เฮ็ดฮอดเที่ยง รอบบ่ายไปเฮ็ดข้างหน้าบัดนี้ <laughs> บ่ถูกแดด
ตัวนี้มันได้ไล่เลยอยากไล่มันจบนะครับ
มันสิจบภายในไวๆเหรอ
เนี่ยเพิ่นว่าจบไวๆครับ
เหลืออีกขั้นหนึ่ง
อีกประมาณ2 มื้อ
บ่ทันได้ปูง่ายแล้วต้องไล่ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก่อน
2 มื้อครับพี่น้องไล่ขอบไล่เก็บ วันนี้ก็มาสิมาปูคั่น ไปทีละสเต็ปครับ เพิ่นสิบ่เฮ็ดรวดเดียวดอกพี่น้องเพราะว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดรวดเดียวแล้วเวลารื้อมันรื้อยากครับ <laughs> เฮ็ดไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนะครับพี่น้องถ้าเบิ่งแล้วมันบ่คือเพิ่นสิได้รื้อง่ายๆนะ
มันไม่แห้ง
แต่ว่าแนมเบิ่งแล้วมันก็ คลาสสิกไปอีกแบบครับพี่น้องมันก็งามไปอีกแบบเนาะ รอติดตามครับ ขั้นตอนต่อไปสิเป็นจั่งใด ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงมาอัปเดตให้เบิ่งตอนสร้างนี้เมื่อแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ